ใครมาเนี่ยต้องรอแบบประมาณ 3-4 ชั่วโมง รอไปเถอะรอใครมา
อ้าวลูกค้าครับสวัสดีครับอ้าวไอ้แป้งฝุ่น
ยอสวัสดีครับ
จะมานั่งอะไรตรงนี้แหละตรงนี้เขาทางขึ้นทางลงเขา
ใครอ่ะผมนั่งไงก็จะได้
เอาเดี๋ยวสั่งบะหมี่
ไม่
บินบิน
บะหมี่ไม่ต้องพี่ ผมเอามาพี่มีถ้วยไหมขอยืมถ้วย
เอามึงมาร้านบะหมี่แต่มึงสั่งบะหมี่ที่อื่นมากินที่นี่กินซาลาเปาเซเว่น
เอาพี่เซเว่น
แล้วซาลาเปาชูศักดิ์ไปกินอ่ะ
ไม่เอาพี่
ทำไมอ่ะเดี๋ยวกูให้ฟรี
ไม่กินผมกินนี่
เดี๋ยวให้ฟรี10 ลูกเลย
ไม่เอาผมกินนี่มาตลอดไง คือ
ลองกินของกูหน่อย
แบบมู
กูดูนี่ว่ามึงจะนั่งได้สักกี่ชั่วโมง
เห็นบอกมี
ถ้ามึงนั่งได้ชั่วโมงนึงถือว่ามึงเก่งกูจะกดสับตะไคร้มึงทั้งวันเลย
ไม่ใช่มันแดดไงเขาก็ไม่น่าเคืองอะไรขนาดนั้นกูแค่เอาบะหมี่ร้านอื่นมากินร้านเขาเขาก็ไม่ได้น่าโกรธเลยซาลาเปากูก็ซื้อเซเว่นใครไปกินชูศักดิ์อะไรนะ
คำเตือนพี่น้องประชาชนคลิปวิดีโอนี้ไม่มีอะไรมากมายนะพี่น้องประชาชนอาจมีภาพเสียงเนื้อหาที่มันมีหยาบคายพฤติกรรมไม่เหมาะสมไม่เหมาะสมสำหรับเด็กที่มีอายุตั้งแต่5 ปีขึ้นไปควรอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะให้ผู้ปกครองพาไปซื้อเรือดำน้ำพาไปซื้อรถถังมานั่งดูกันนะใครฉีดวัคซีนก็ฉีดนะผมไม่ฉีดคนหนึ่งนะฟังไว้ดีนะจะดูก็ดูไม่ดูก็แล้วแต่นะระวังหาขี้แตกขี้แตกก็ได้นะพี่น้องประชาชนฝากไว้ด้วย
สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนครับสวัสดีพี่น้องคนไทยที่รักที่เคารพสวัสดีครับผมต้อนรับเข้าสู่ช่องแป้งฝุ่นด้วยกันแล้วกันครับคุณเห็นชิงช้าสวรรค์แบบนี้แล้วผ่านนครนายกแบบนี้แล้วไม่มีที่ไหนหรือไม่มีใครแน่นอนครับที่จะไม่เคยแวะสถานที่แห่งนี้ครับนี่คือสุสานของจังหวัดนครนายก ไอ้บ้า นี่ครับคือร้านบะหมี่จอมพลังครับของพี่กันจอมพลังครับ ไม่ใช่มึงจะบ้าเปล่า วันนี้ผมมาที่นี่โอ้โห บะหมี่โหน่งน้ำซุปหัวหมาครับที่การันตีเรื่องลือเรื่องชื่อซะเหลือเกินผมรู้จักกับพี่โหน่งมาประมาณ3 ปีไม่เคยได้มีโอกาสมาทำคอนเทนต์สักทีนะครับในช่องของแป้งฝุ่นเองวันนี้ครับมีโอกาสมาแวะเยี่ยมเยือนแล้วก็มาสวัสดีปีใหม่พี่เขาด้วยนะครับจะเป็นยังไงจะฮาแค่ไหนเราไปดูกันโอ้โหคนเยอะมากเยอะจริงๆ เยอะแบบเยอะสุดๆเยอะจนไม่อยากเข้ามาแล้วไม่อยากกินแล้วบางคนรอ3 ชั่วโมงกว่าโอ้ยังไม่ได้กินเลยคนบ่นเฮ้ยลุงงี้กินผัดกะเพราแถวหน้าบ้านกว่าร้านใหญ่โตมโหฬารนี่โอ้โห signature โอ้โห มีเครื่องบินนี่ไม่มีรถถังหรือไงครับพี่น้องประชาชน เดี๋ยวก็ มาทั้งที นี่ ซื้อของได้นะหิวนะนี่น้ำส้มส้มเช้ง น้ำส้มแท้นี่ ไง ไม่มีตังค์ เดี๋ยวลอยมึงมีตังค์ปะ
ไม่มีเหมือนกัน
ฮะ
ไม่กี่เราบอกว่าเรามารีวิว
อ๋อรีวิวเหรอ รีวิวพี่ส้มไม่ว่าหรอก เขาไปบ้านกูเขายังให้กูเลี้ยงข้าวเลย เนี่ยนั่งสบายปีตายอยากนั่งไหนก็นั่งนอนไหนก็นอนมาถึงร้านโหน่งชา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 ร้านบะหมี่โหน่งน้ำซุปหัวหมา ลาลาลา เนี่ยถ้าเราไม่สั่งนะเราก็มานั่งก่อนมานอนก่อนนอนเล่นนั่งเล่นก่อนก็ได้มันไม่ใช่ปัญหานะปัญหาที่สำคัญที่สุดคืออาหารได้ช้า นั่งไปเรื่อยๆจะหิวเราก็ค่อยเอาอะไรมากิน แต่เราไม่ค่อยหิวหรอกมาที่นี่ก็ไม่ค่อยหิวหรอก
เพราะฉะนั้นการขี่มอเตอร์ไซค์ใจเย็นช้า
ปวดขี้อ่ะใครมาเนี่ยต้องรอแบบประมาณ 3-4 ชั่วโมง รอไปเถอะรอ
เอาลูกค้าครับสวัสดีครับเอ้าไอ้แป้งฝุ่น
จอสวัสดีครับ
จะมานั่งอะไรตรงนี้แหละตรงนี้เขาทางขึ้นทางลงเขา
ใครอ่ะ
เมื่อกี้มึงก็ยังพูดกับกูดีๆอยู่เลย ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เก้าอี้ก็มีโต๊ะก็มีครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้
ผมนั่งไงก็จะได้
เดี๋ยวสั่งบะหมี่เอ๊ะ
ไม่
วินระวังบะหมี่บิน
บะหมี่ไม่ต้องพี่ ผมเอามาพี่มีถ้วยไหมขอยืมถ้วย
เอามึงมาร้านบะหมี่แต่มึงสั่งบะหมี่ที่อื่นมากินที่นี่แล้วมายืมถ้วยนี่
ข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าอร่อยนะเลย
อร่อย บะหมี่มึงซื้อเจ้านี้เฮียนั่นน่ะ
ใช่แต่เจ้านี้
เลยร้านโหน่งไปนะ
เลยไปอีกนิดนึง
กูกินร้านนั้น
ใช่ไหม
ได้พี่ว่าเผื่อปะวะ
ไม่ของผม
งั้นเดี๋ยวกินซาลาเปาชูศักดิ์ทั้ง5
กิน
ลูก
อะไรนะ
ซาลาเปาชูศักดิ์
ไม่ต้องซาลาเปาไม่ต้อง
ซาลาเปาเซเว่นนี่วะเนี่ย
<laughs> ผมเอามา
งั้นน้ำส้มเช้งสัก2 ขวด3 ขวดไหม
กินแล้วผมเอา
มึงก็เตรียมมาอีก
ผมเอาน้ำซุปเนี่ยร้านข้างหน้าแหละมีขายเหมือนพี่หมดทุกอย่าง
อ๋อ <laughs> ดักหน้าไว้ กินซาลาเปาเซเว่น
เราพี่เซเว่น
แล้วซาลาเปาชูศักดิ์ไปกินอ่ะ
ไม่เอาพี่
ทำไมอ่ะเดี๋ยวกูให้ฟรี
ไม่กินผมกินนี่
เดี๋ยวให้ฟรี10 ลูกเลย
ไม่เอาผมกินนี่มาตลอดไง คือ
ลองกินของกูหน่อย
แบบมูไม่กินอะไรของพี่หรอกพี่เอาไว้ขาย
นิด จะรู้แล้วก็จะ
ก็พี่เอาไว้ขายของอะไรที่มันสะอาดสะอาดอร่อยเนี่ยให้ขายให้ประชาชนดีกว่าพี่มาอุดหนุนพี่
ก็รู้แล้ว ก็อยากจะให้
ก็ผมไม่กินนะเอากินกระเป๋าเซเว่น
ระหว่างซาลาเปาเซเว่นกับซาลาเปาชูศักดิ์ถ้าให้กินจริงๆเซเว่นเสียเงินแต่ชูศักดิ์ฟรีก็จะกิน
เซเว่น เซเว่น เนี่ยเห็นไหมโอ้ย
โอ้ใส่แน่นๆ
โอ้ยแน่นไข่เค็มไส้ไข่เค็ม เซเว่นนะ
กินบะหมี่กูดีกว่า ไม่เอา ยังไงก็ไม่กินเหรอ
ไม่เคย
เฮ้ยก็นั่งกินดีๆเดี๋ยวไปตามโต๊ะแป้งฝุ่นไหม
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวหาโต๊ะให้นั่ง
ให้ผมไปนั่งอะไร
นั่งไหนดีวะ
ไม่เอา เมื่อวานนี้เห็นได้ข่าวว่ามีคนเป็นลมบ้าหมูพี่ปล่อยเขาเลยว่างั้น
ปล่อยให้บะหมูชักอยู่ข้างใน เห็นเขาชักแล้วยิ้มเลย
คนเยอะให้เขากิน
ก็นี่เดี๋ยวไปย้ายที่ย้ายทางอ่ะลุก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 ย้าย จะมานั่งอะไรตรงนี้เรามันไม่ได้
ไม่ใช่มันว่างไง
ไหนแป้งฝุ่นมาทั้งที
มันว่าง
มานั่งตรงนี้ปะโถ นั่งนี่นั่งนี่ไปนั่งอะไรตรงนั้นล่ะเออนี่ตรงนี้ VIP กูดูนี่ว่ามึงจะนั่งได้สักกี่ชั่วโมง
เห็นบอกมี
ถ้ามึงนั่งได้ชั่วโมงนึงถือว่ามึงเก่งกูจะกดสับตะไคร้มึงทั้งวันเลย
ไม่ใช่มันแดดไงเห็นบอกว่ามีกระท่อมด้วย
ก็ อ้าวเดี๋ยวแจกกระท่อม
เฮ้ยมีแจกกระท่อมด้วย
เดี๋ยวกระท่อมมาให้
เออดีเวลานี้ครับให้ลูกค้านั่งกินกลางแดดแล้วแจกกระท่อม
รอแป๊บเดี๋ยวกระท่อมมาให้ แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว กินได้อันนี้กินได้จริงมันเป็นใบมะยมอ้าวจะกินกระท่อมด้วยกินท่อมไปกลางแดด เออมึงนั่งกินตรงนี้แหละเอ้ยไอ้น้องนี่มานั่งเป็นเพื่อนพี่ครับ
มีใครมี
กินกระท่อมไป
กระท่อม อันนี้ซาเปาเซเว่นมึงอย่าไปซื้อนะซาเปาชูศักอะไร
ถ้าซาลาเปาเซเว่นกับซาลาเปาชูศักดิ์จะกินซาลาเปาอะไร
ซาเปาอะไร
ตอนเซเว่นดีกว่า
ซาลาเปาเซเว่นดีกว่า
กิน
เงียบฮะเงียบฮะกินซาลาเปาเซเว่น
ดีกว่า
ซาลาเปา
หัวแดง ไอ้นี่ก็ยืนหัวให้ตบ
ซาลาเปาเซเว่นเสียตังค์แต่ซาลาเปาชูศักดิ์เนี่ยไม่เสียตังค์จะกินซาลาเปาอะไร
เออ
กระเป๋าไม่เสียตังค์ดีกว่าครับ
กินอะไรซาลาเปาอะไร
รู้จักครับ
เอ้ยดีมากเลยเอาเมื่อกี้ตีตบคืน ฉลาดไอเด็กคนนี้ฉลาดฉลาดเว้ย
พี่เนี่ย พี่ไป
อย่าไปกินลุกอันนี้มันใบมะยม
ไอ้เหี้ยอะไรก็ไปเคี้ยว เฮ้ยแล้วเขาให้กูนั่งเนี่ยพี่น้องเปลี่ยนที่ผมเมื่อกี้
เอามานั่งนี่มา
ใครว่างไหม
แล้วบะหมี่ที่นี่ก็มีกินซาลาเปาก็มีกินมึงไปซื้อที่อื่นมาทำไมวะ
คนเยอะแล้วเขาบอกว่าได้ช้า
เดี๋ยวนอนอยู่แถวนี้นะนอนเล่นแถวนี้แหละอย่าซนเดี๋ยวหมอนให้ แป๊บนึง
เขาก็ไม่น่าเคืองอะไรขนาดนั้นกูแค่เอาบะหมี่ร้านอื่นมากินร้านเขาเขาก็ไม่ได้น่าโกรธเลยซาลาเปากูก็ซื้อเซเว่นใครไปกินละชูศักอะไรนะใครจะไปกล้ากินนะ อันนี้
พี่เขาถ่ายอ่ะ
เอาไปเช็ดรถนะครับดีมากมันจะเป็นเหมือนผ้าชามัว
เฮ้ย
ซับน้ำดี
นี่เดี๋ยวจะไปไหนต่อเนี่ยฮะ
ผมว่าจะไปเยี่ยมอาจารย์คง
อ๋อเดี๋ยวเรียกกินบะหมี่สักชามนึงบะหมี่หนง
ไม่เอา ก็บอกเขาซื้อมาแล้วโอ้ย
ไม่กินจริงๆเว้ย
จริงเลยเชียว
ซาลาเปาชูศักดิ์ทั้งสองลูกเว้ย
นี่เซเว่นผมซื้อมาเนี่ยซื้อมาเยอะด้วย
ไม่กินจริงเหรอ
อุดหนุน ไม่กิน ผมไม่กินจริงพี่
เฮ้ย
พอละ พอละ
น้ำส้มส้มเช้งอ่ะ
ผมส้มผมกินแล้วผมมีน้ำนั่นแหละร้านนั้นมีหมดเลย เปาจ้า ซาเปาครับ
เฮ้ยร้านนี้ก็มีขายอยู่
ซาเปาจ้าพี่ซาลาเปาเซเว่นไหม ซาลาเปาเซเว่นครับ
เอาแล้วแต่มึงนะ
ซาลาเปาเซเว่นครับ พี่ซาลาเปาเซเว่นไหม ลูกใหญ่ๆเลยนะไส้แน่นๆเลยครับ พี่น้องฝากผมฝากนึ่งหน่อยดิ มันไม่ค่อยร้อน
ไม่ใช่ซาลาเปากูด้วยผักกูนึ่งอีก โอเคโชคดีปีใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ครับซาเปาครับ เปาเซเว่นจ้า พี่หน่องตอนนี้เปิดอยู่กี่วันครับ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์
สุ ปิดเมื่อไหร่พี่
ปิดน่าจะพรุ่งนี้แหละรู้จักท่านสทยังมีอะไรที่ชลบุรีไปหาท่านสทตั้ม
สทตั้ม
งั้นนี่สทตั้มมาเข้ากล้องหน่อยฮะ นี่คนรักทั้งประเทศ
แล้วคนเกลียด
คนเกลียดไม่มีเลย นี่สทตั้มโอ้เอาเสื้อมาให้
นี่แหละสทเนี่ย สทเนี่ยตัวดีเลยเอาตำรวจมาจับผมเนี่ย
อ๋อนี่เสื้อพี่หมาโอ้ขอบคุณครับ
อ๋อหนังพี่หม่ำครับตอนนี้เข้าโรงภาพยนตร์ทุกโรงภาพยนตร์แล้วอยากอุดหนุนหนังคนไทยเชียร์หนังคนไทย
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
นะครับอย่าลืมเข้าไปดูนะครับสไปเดอร์แมน นี่แหละครับเขาก็จะไม่ค่อยมีเวลาเขาจะรับแขกด้วยแล้วจะต้องมาถ่ายรูปเพราะว่าเป็น signature ของทางร้านอ่ะ
ปล่อยแล้ว
เอาเป็นว่าวันนี้ครับก็น่าจะพอสังเกตว่าหลายๆคนเนี่ยเขาก็มาเนี่ยมาเยี่ยมมาเยือนแล้วก็มาถ่ายรูปนะครับอย่าลืมแล้วกันครับเลยไปนิดนึงครับบะหมี่นะฮะอร่อยอร่อยนะฮะ
นี่ไงนี่แหละ
กินร้านนงก่อนถ้าไม่อิ่มก็เนี่ยร้านข้างๆก็ได้
แล้วก็ซาลาเปา
นะครับ แล้วก็ซาลาเปาเซเว่น
ซาลาเปาชูศักดิ์
เฮ้ยพระโถเอ้ยยังไงวะ ขอบคุณครับพี่
นี่ช่องของแป้งฝุ่นใช่ไหม
ช่องแป้งฝุ่น
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับช่องของแป้งฝุ่นนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งนะฮะให้น้องชายคนนี้ด้วยฮะก็วันนี้ก็มาสวัสดีปีใหม่กัน
ครับผม
นะฮะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรง
สาธุ
มีทั้งเงินมีทั้งทองเดินไปไหนใกล้ไกลก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย
ครับ
ถ้ากินซาลาเปาก็จะนึกถึงซาลาเปา
ดูจัก
โอ้โหมาชูศักดิ์สุดท้ายเลย <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณนะฮะสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับ
ขอบคุณครับพี่น้อง ครับ
ทางช่องของแป้งฝุ่นด้วยนะฮะสวัสดีปีใหม่นะครับเป็นแฟนของแป้งฝุ่นนะ
ครับผม ครับ
ร่ำรวยแข็งแรงทุกคนครับ
ขอบคุณครับวันนี้ไปก่อนนะ
ถ้าจะกินบะหมี่กินซาลาเปาก็ต้องนึกถึง
นี่เลยนะครับร้านฟุกบะหมี่เลยไปนิดนึง
และซาลาเปาก็ต้องเป็น
ของชูศักดิ์
โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีน้องแป้งฝุ่นสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องขอบคุณครับ หัวต้องนั่งกินเปาอยู่อย่างเงี้ยถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไปฝุ่นด้วยแล้วกันครับคลิปหน้าอยากให้เราไปป่วนที่ไหนคอมเมนต์มาใต้คลิปแล้วเจอกัน ซาลาเปาชูศักดิ์ก็ไม่เท่าซาลาเปาเดียว หยอกหยอกหยอกสวัสดีครับ